สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋พาทุกท่านมาชมรถเก๋งนะคะ รถเก๋งอีโคคาร์5ประตูนะคะเป็นรถปีใหม่ๆไมล์น้อยอีกคันที่น่าสนใจนะคะ คันนี้เป็น Toyota Yaris 1.2 Sport X นะคะ รถปี 2022 ไมล์การใช้งานคันนี้แค่ 9,000 เองนะคะ ราคาอยู่ที่ 429,000 บาทนะคะ น้องๆ ป้ายแดงเลย สภาพของตัวรถนะคะ รถตัวจริงสวยโครงสร้างเดิมเลยนะคะ รถที่เพชรยนต์ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน ใครที่หารถอีโคคาร์ประหยัดประหยัดอยู่นะคะ คันนี้ได้รถปีใหม่ไมล์น้อยด้วย ได้รถปี 2022 ไมล์แค่ 9,000 เท่านั้น รายละเอียดของตัวรถนะคะ เดี๋ยวเก๋พาชมรอบคันเลย ว่าคันนี้จะสวยคุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหนนะคะ เรามาดูกันที่ด้านหน้าของตัวรถนะคะ โคมไฟสวยๆ ใสๆนี่เลยนะคะ แล้วคันนี้นะคะสวยสีนะคะสะดุดตามาก ได้เป็นสีเทาดำนะคะ ด้านหน้าของตัวรถโคมไฟนี่เลย สวยๆ ใสๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมแน่นอน รถไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ สภาพของตัวรถโครงสร้างเดิมคือน่าสนใจมากนะคะ คันนี้รถปี 2022 รถดูแลอย่างดีเลยนะคะ เลขไมล์นี้นะคะ เข้าศูนย์ตลอด เช็คเข้าศูนย์ตลอดเลยนะคะ กระโปรงนะคะ ไม่มีร่องรอยบุ๋มใด ๆ สันเหลี่ยมให้มาคมๆแบบนี้นะคะ ส่วนกระจกรถเดิมๆทุกบานนะคะ เป็นกระจกรถเดิมๆทุกบาน โครงสร้างเดิมๆมาให้ทุกบานเลยนะคะ แล้วติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ส่วนกระจกมองข้างเป็นสีดำนะคะ มีชุดไฟเลี้ยวให้ด้วย ใครสนใจมาชมรถตัวจริงได้นะคะ รถคันนี้ยังว่างอยู่นะคะ ส่วนตัวล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานโตโยต้าได้ขอบ 15 มานะคะ ตัวยางใช้กันอีกยาวๆเลยเพราะนะคะนี่เลยสะพานยางลึกๆ ยังใช้กันได้อีกยาวๆเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นสีเทาดำสีเดิมโรงงานเลยนะคะ ไม่เคยทำสีมาแน่นอน แล้วเลขไมล์น้อยคันนี้นะคะ คุ้มมากน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ ใครอยากได้ไปใช้งานคันนี้สุดพิเศษเลยนะคะ ยิ่งด้านในของตัวรถเขาสวยหรูมากเลยนะคะ ยิ่งตัวเบาะนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแถบสีดำมาแบบนี้เลยนะคะพรีเมียมมากนะคะ นานๆจะเข้ามาทีนะคะ รุ่น Sport X นะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ถือว่ากว้างขวางจอทัชสกรีนแอร์ออโต้มาให้พร้อมเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้านี้เขาจะเป็นสีดำนะคะ ถือว่ารถโครงสร้างเดิมๆนะคะ ซอกหน้าตรงนี้นะคะน็อตทุกตัว ไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอนนะคะ เก๋ให้ดูโครงสร้างเดิม ไมล์แค่ 9,000 เท่านั้นคุ้มมากนะคะ คันนี้ประหยัดกว่าป้ายแดงได้หลายแสนเลยเกือบ 200,000 ได้นะคะ ตัวน็อตนะคะไม่เคยโดนขันโดนไขแน่นอน แผ่นเพจยังอยู่ครบๆด้วยนะคะ ดูรถมือสองทั้งทีนะคะ นี่เลย ดูลงโครงสร้างนะคะ น็อตไม่เคยแกะเกาแน่นอน ซีลยางเดิมๆนะคะ ซีลยางเดิมๆแน่นอน ท่านไหนสนใจนะคะ อยากมาชมรถตัวจริงเข้ามาชมรถได้นะคะ คันนี้ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เข้ามาชมรถตัวจริงได้นะคะ ทดลองขับได้เลยนะคะ รถจอดอยู่ที่เพชรยนต์นะคะ อยู่ที่สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ แล้วก็สาขา 2 อยู่ซอยเสรีไทย 95 นะคะ มาชมรถตัวจริงได้ โทรหาเกตที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ ไปชมกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสาร ห้องผู้โดยสารได้เป็นเบาะหนังเช่นกันนะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลสลับสีดำให้อารมณ์แบบพรีเมียมมาก คันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าสวยคุ้ม เพราะว่าหนึ่งนะคะ ใครที่ชอบรถ 5 ประตูนะคะแล้วได้เบาะหนังแบบนี้คุ้มค่าแน่นอนนะคะ คุ้มค่าแน่นอน คันนี้เป็นรุ่น Sport X นะคะ นานๆจะเข้ามาทีเก๋ก็เพิ่งจะเคยเจอคันนี้นะคะ เพราะว่านานแล้วแหละมีเข้ามาอยู่แต่ว่าขายไปแล้วนะคะ โครงสร้างเดิมๆได้สีเทาดำด้วยนะคะ ท่านไหนสนใจแจ้งเก๋ได้เลยนะคะ เบอร์โทรด้านล่างนี้แจ้งเก๋ได้เลยนะคะ มาชมรถกันได้ คันนี้นะคะ รายได้อยู่ที่ 15,000 บาทนะ ออกได้คนเดียวเลยนะคะ คันนี้รายได้ 15,000 บาทออกได้คนเดียวเลยนะคะ ใครที่อยากได้รถอีโคคาร์ประหยัดแน่นอน ยิ่งใช้ในเมืองนะคะ ยิ่งประหยัดนะคะ มาดูนะคะ หัวน็อต โครงสร้างเดิมๆนะคะ โครงสร้างเดิมๆมีให้นะคะ ใครสนใจนะคะอยากให้มาดูรถตัวจริงมาก เพราะว่าอยากให้เห็นโครงสร้างรถนะคะ รถที่เพชรยนต์สวยทุกคันนะคะ รถไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ สภาพโครงสร้างเดิมๆให้มาแบบนี้นะคะ อยากจัดไฟแนนซ์ตอนนี้นะ ดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้น 2.79 เท่านั้นนะคะ ใครสนใจแจ้งเก๋ได้ หรือลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอยากจัดไฟแนนซ์ไม่สะดวกมาที่เพชรยนต์นะคะ สามารถแจ้งเก๋ได้เลย เพราะว่าเราจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ วิ่งเซ็นถึงบ้านเลยนะคะสำหรับคันนี้จัดยอดได้เต็มด้วย ได้เป็นรถปี 2022 นะคะ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ 84 งวดเลยนะคะ บอกได้เลยว่าสวยคุ้มค่าแน่นอนประหยัดกว่าป้ายแดงเกือบ 200,000 เลยนะคะ รถคันนี้โครงสร้างเดิมๆมั่นใจได้นะคะ มาซื้อรถที่เพชรยนต์มั่นใจได้เลยนะคะ ไปชมกันต่อนะคะ นี่ฝั่งผู้โดยสารฝั่งนี้บ้างนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสวยๆตึงๆเลยนะคะ เบาะหนังสวยๆตึงๆให้มาแบบนี้เลยนะคะ รถใช้งานน้อยมากนะคะ แทบไม่ได้ใช้เลยด้านหลังนะคะ แทบไม่ได้ใช้เลยนะคะ เลขไมล์แค่ 9,000 เท่านั้นนะคะ แทบไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ มาดูในส่วนของห้องฝั่งคนขับนะคะ คันนี้จะได้เป็นกุญแจไขแบบธรรมดานะคะ แต่พวงมาลัยนี้ก็สวยนะ พวงมาลัยตกแต่งมาเป็นสีดำแล้วก็สลับสีน้ำตาลนะคะ ให้ความ match สีนี่เลย ได้เป็นสีเบาะนะคะ สีน้ำตาลสลับสีดำเช่นกันนะคะ match กันมากนะคะ ออกแบบมาดีนะคะคันนี้ แล้วก็พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction จอ touchscreen กล้องถอยหลังมาให้พร้อมเลยนะคะแอร์ได้เป็นแอร์ออโต้มานะคะ คันนี้ขับสบายๆในเมืองประหยัดแน่นอนนะคะ ขับสบายๆในเมืองประหยัดแน่นอน ประหยัดน้ำมันไม่พอนะคะ ราคาประหยัดด้วย ราคาประหยัดกว่าป้ายแดงเกือบ 200,000 เลยนะคะ คันนี้ราคาสุดประหยัดแบบนี้นะคะ แล้วก็หาที่จอดรถได้ง่าย ๆเลยนะคะสำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะคะ 1.2 Sport X นะคะ รถปี 2022 ราคา 429,000 บาทนะคะ เครดิตดีสามารถจัดยอดได้เต็มด้วย แล้วไมล์การใช้งานคันนี้แค่ 9,000 คุ้มค่าแน่นอนนะคะ น้องๆ ป้ายแดงเลยนะคะ ประหยัดกว่าป้ายแดงเกือบ 200,000 เลยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ โทรหาเกดได้มาชมรถตัวจริงได้นะคะ ตอนนี้รถจอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ อยู่ซอยเสรีไทย 95 มาชมรถตัวจริงได้ แล้วคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ยอดเต็มเลยนะคะ สนใจคันนี้รีบทักรีบโทรหาเกดได้เลย บอกได้เลยว่าคุณคุ้มค่าแน่นอน ได้รถสวยๆ ประหยัดทั้งราคาและประหยัดน้ำมันนะคะ ได้ความคุ้มค่าไปใช้งานแน่นอนนะคะ ใครสนใจรีบโทรหาเกดด่วนได้เลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปถัดไปนะคะ เกดจะมารีวิวรถสวยๆ ราคาพิเศษคันไหนอีกฝากกดติดตามเกดไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ